มอบแล้วนี่แม่นี่ลูกเว้ยเบิ้มพันล้านพ่อสำเดี๋ยวไปส่งแล้วครับเนี่ยเพิ่นมาเอาเอารถมารับแล้วเนี่ย
ลูกเบิ้ม
เดี๋ยวพ่อสำขีดน้ำเนี่ยเพิ่นจะไปแล้วไปไปจังหวัดใดก่อนครับ
หนองบัวลำพูจ้า
หนองบัวลำพูนะ
ไปหนองบัวลำภู
ไปหนองบัวลำพูเบอร์โทรเบอร์ไหนครับมาเพิ่นอยากติดต่อเพิ่นอยากโทรถาม เบอร์โทรไหม
เก้าหกจ้า
เบอร์ไหนก่อนครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกแล้วก็เบอร์ไหนอีกครับ
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
เก้าสามแปดสอง
เก้าสามแปดสองครับ
จ้า
มีเบอร์โทรเบอร์โทรเจ้าของไม้ครับครับ ไปหนองบัวลำพูถ้าผู้ใดสนใจก็ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นเลยครับ ติดต่อเพิ่นเลยฮะอยากได้น้ำเพิ่นไปอีกฮะเพิ่นอยากแบ่งปันไปอีกสินะ ของแท้นี่ครับเขาจะเรียกอันเบิ่มมะล้านแท้นี่นะมันเบิ่มมะล้านปลอมนี่ <laughs> นี่ใบมีหลอดดิ
งามมีได้งาม
งามแม่ล่ะ
ใหญ่ขึ้นมาอีกบาทจ้ะ เจ็บเจ็บ
แต่แล้วอีลาไปแล้วไปคำพูดน้ำเพลินมานะ ไปคำพูดน้ำเพลินเด้อมานะ
จักปีแล้วค่ะนั่ง